ลูกผสม 2 ปีเป็นผลแล้วได้ผลแล้ว ใครสนใจติดต่อ เบี้ยติดต่อพันธุ์นี้
ได้ในตาลูกแรกอยู่ไหน ลูก
ลูกแรก
ลูกแรก
อยู่ตรง
โอ้ย
ดิน
โอ
เป็น้โตเร็ว
ยใส่บางไงโอ้โห
ไกลดินคืบหนึ่งเป็นเลยพันนี้เป็นเลย
อันนี้พอตัดได้แล้วบ่
พอตัดแล้ว
สุกแล้วเออ
เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะ
อ้าวตาจะโชว์การตัดทุเรียน ต้นแรกลูกแรกของสวน สุกแล้วเนาะลองเคาะเคาะมึงสุกแล้ว โอ
โอ้สุกพอดีพ้อดี
ยกินได้เลย
เดี๋ยวตัดให้ดู เนี่ย
<laughs> โอ
โอ้้โตเร็วโตเร็ว ถ้าอยากได้พันธุ์ติดต่อเลย
พันธุ์อะไรคะนี่
พันธุ์หมอนทอง
หมอนทอง
พันธุ์เป็นลูกเร็วโตเร็ว
โชว์โชว์หน่อยเธอ
แล้วก็เจียปลา ดูเจียปลา
ตกน้องเด้อ
ปลาพันธุ์ปลาดี
ไหนไม่เห็นมีปลาเลย
มีปลา
ปลาดุกปลาตา
ปลาทุกชนิด ปลาขาว
เออนายอย่ามาปล่อยสระอันนี้เนาะเอามาไปปล่อยน้องแล้วเอ้ซื้อปลาซ่องตัวบักไง
เหนียว โอ้ปล่อยสารนี่เหรอ
ปล่อยปลาดุก ปล่อยซ่าเขาก็กินเหมือนคือเก่า
โอเคไม่รู้พี่
เอาปล่อยไม่ก็ได้
ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยได้ไหมสักร้อยสักกี่ร้อยได้ไหม
ปลาดุกน้อยเตะ
ลูกน้อยมา ปล่อยได้กิน เรียบร้อย มาให้ดู กรีดออกมาให้ดู โอ้ เหนียวจัง เหนียวเหนียวเหนียวขวนเหนียว